การลงมติในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรายบุคคลจบลงไปแล้ว เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากพรรคประชาธิปัตย์ได้รับความไว้วางใจสูงสุด 270 คะแนน ตามมาด้วยอนุทินและศักดิ์สยามจากพรรคภูมิใจไทยได้ไป 269 คะแนน แต่ที่ผิดคาดคือชัยวุฒนาคมานุสรณ์จากพลังประชารัฐได้ไป 267 คะแนน แซงหน้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไป 3 คะแนนและปิดท้ายด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในอันดับบ๊วย 263 คะแนน หลังการลงมติวิรัชรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลระบุว่าเสียงไว้วางใจของนายกรัฐมนตรีที่น้อยกว่าคนอื่นเกิดจากตัวแปรอย่างพรรคเล็กที่ให้บ้างไม่ให้บ้าง มาตรฐานเสียงรัฐบาลถือว่าอยู่ในเกณฑ์คะแนนต่างกันไม่เกิน 5 คะแนนถือเป็นเรื่องที่น่าพอใจดีกว่าครั้งที่ผ่านมาเพราะผลคะแนนครั้งนี้เกิดจากตัวเบี่ยงเบนอย่างพรรคประชาธิปัตย์ที่ไม่ลงคะแนนให้นายกและยังมีงูเห่าจากพรรคก้าวไกลที่ให้การสนับสนุนรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทย คะแนนไม่ไว้วางใจของนายกแม้มากสุดก็ไม่ใช่วาระสำคัญเพราะสสพลังประชารัฐเทคะแนนให้ทั้งหมด แต่สำหรับพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ที่หายไป2เสียงและพรรคเล็ก3คนผลการลงคะแนนครั้งนี้เริ่มเห็นสัญญาณบางอย่าง สัญญาณบางอย่างของประธานวิปรัฐบาลคืออะไรเป็นคำตอบที่มีนัยยะเพราะหากจำกันได้ก่อนหน้านี้อธิรัฐรัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมถูกระบุอยู่ในกลุ่มเคลื่อนไหวร่วมกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในเกมเขย่าพลเอกประยุทธ์ คะแนนไม่ไว้วางใจมากที่สุดของนายกเป็นประจักษ์พยานสำคัญที่ว่าการเดินทางของกลุ่มพี่น้อง3ป.เริ่มไม่ราบรื่นอีกครั้งและมีเค้าลางการนับถอยหลังแม้มีการเคลียร์ใจที่ป่ารอยต่อแต่เครือข่ายของผู้กองธรรมนัสทั้งในและนอกพรรคพลังประชารัฐตอบได้ชัดถึงมนต์ขลังของพี่ใหญ่จากคะแนนไว้วางใจในระดับรองสุดท้ายของนายก ม้าดีย่อมต้องมีพยศคนเก่งย่อมต้องเป็นตัวของตัวเองจะใช้ม้าพยศต้องทำให้ม้าเชื่อฟังจะใช้คนเก่งต้องทำให้เขาเคารพหากร้อยเอกธรรมนัสเปรียบเสมือนม้าพยศทั้งพี่ใหญ่และนายกต้องเข้าใจว่าเขาต้องการอะไร จ็อกกี้เก่งๆจะรู้ว่าม้าพยศเป็นม้าที่ดีถ้ารู้จักใช้แต่ถ้าใช้ไม่เป็นต่อให้คนขี่เก่งกาจขนาดไหนม้าพยศนอกจากจะไม่ฟังคำสั่งมันยังรู้จักรอจังหวะ ฉะนั้นเรื่องที่สัญญาไว้คงจะไม่จบไปพร้อมกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้
คนเต้าข่าวนี่ไม่ใช่พรรคฝ่ายค้านนะครับ พรรคฝ่ายรัฐบาลเนี่ยไอ้ห้อยไอ้โหนทั้งหลายอะ ชอบเลียแข้งเลียขาเนี่ย